สิ่งที่มีอยู่ในกล่องนะครับ ก็มี miniature นะครับที่เป็น Red Dragon นะครับ แล้วก็มี Kobold Token 16 ตัวนะครับ ซึ่งเราก็สามารถซื้อที่เป็นกล่อง miniature ที่เป็น Kobold นะครับ เพื่อจะได้เป็นเหมือนกับสมุน นะครับ แล้วก็มี lava token นะครับ 2 ชิ้น นะครับ แล้วก็มี playmat เป็น double size นะครับ แล้วก็หนังสือผจญภัย นะครับ แล้วก็มี stat ของตัว monster นะครับผม แล้วก็วิธีการหรือว่าสร้างเรื่องราว นะครับ ในการเล่นนะครับ แกะดูเลยข้างในเป็นยังไงบ้าง มา นี่ครับ มีอะไร อันนี้คืออะไร นี่ถ้าดูมากจะเป็น spoil นะครับ ข้ามไปเลย แต่จริงๆมันเดี๋ยว status แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ก็จะมี status ซึ่ง miniature ตัวนี้ก็จะเป็น เล่นเป็น Young Red Dragon ก็ได้นะครับ หรือ Adult Red Dragon ก็ได้ โทเค็นครับ อันนี้เราก็ซื้อเป็น miniature ก็ได้ สนามครับ ก็2ด้าน อันนี้ก็จะมีเรื่องราวนะครับ เราก็สามารถที่จะ เล่น นะครับผม แนวผจญภัยนะครับ เป็น TRPG ตัวครับ จะแดงไปไหน นี่ เป็นทอง สวยอยู่นะครับ เบส ขนาดเท่าไหร่แล้ว ขอวัดก่อน ไซส์นี่มันเป็นไซส์ Adult Dragon นะครับ วันนี้ถ้ายังจริงๆแค่นี้เอง รายละเอียดดีครับ จุดเสียคือมันยึดครับ ยึดกับตัว สมบัติเลย ซึ่งถ้าสมมติว่าจะเอาออกครับต้องเจาะ จุดพวกนี้ครับ มันถึงจะเอาออกมาได้ ปีครับ ใส่หมวกกัน จะบอกว่าอันนี้มันไซส์อดาวนะครับ ไซส์เป็นมังกร ตัวเต็มวัย ยางของจริงครับ เย้ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ